สวัสดีครับ ร้าน MOBILE KRUB ดอท คอม จะรับสำหรับคลิปการรีวิวสินค้าในร้านนะครับลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับทำขึ้นมาเพื่อตอบนะครับผมข้อซักถามของลูกค้านะครับเกี่ยวกับคำถามที่ว่าอุปกรณ์นะครับลูกค้าที่ลูกค้าซื้อไปอ่าตอนนี้นะฮะก็เป็นอุปกรณ์ต่อมือถือของ ทีวีนะครับไปที่แบรนด์ Unlink หรือว่าสินค้าตัวอื่นของร้านนะครับตัวนี้นะครับเกี่ยวกับการต่อนะครับมือถือเข้าทีวีนะครับผมหรือว่าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมรองรับการใช้งานนะครับผมอย่างแอปพลิเคชันพวก เรียนออนไลน์หรือว่าประชุมออนไลน์ได้ไหมนั่นเองเพราะว่าแอปพวกนี้นะครับใช้ฟังก์ชันผ่านกล้องคาเมราของมือถือแล้วก็ไมโครโฟนหลายคนกังวลและก็สอบถามเข้ามาคลิปนี้นะครับเราจะทำให้ดูว่าอุปกรณ์ที่เราจำหน่ายนะครับลูกค้าสามารถใช้งานร่วมกันได้นั่นเองนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยเพียงเสียบเข้าไปโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับแอปพลิเคชันพวกประชุมออนไลน์เลยนะครับคือแอปพลิเคชันพวกนี้เราก็สามารถตั้งค่าตามปกติได้แต่สายที่เราใช้งานเราแค่เสียบเข้าไปนะครับผมเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ประสิทธิภาพของการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับผมเข้านะครับผม ใช้งานนะครับแอปที่เราใช้งานในการประชุมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือว่า Hangout หรือว่า Meeting ต่างๆของแอปนะครับที่ลูกค้าใช้บริการอยู่ก็ตั้งค่าให้เสร็จเรียบร้อยก่อนก็สมมุติร้านใช้ Zoom ใช่ไหมครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมฮะก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ Zoom นะครับผมก็สามารถที่จะ คุยกับคนอื่นได้แต่ว่าร้านได้ทำการเชื่อมต่อกับมือถือสองเครื่องนี้นะครับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเห็นใกล้ๆไม่ได้เชื่อมต่อไปข้างนอกนะครับเพราะว่ามันจะได้ สะดวกและรวดเร็วด้วยแต่ว่าก็หลักการเดียวกันลูกค้านะครับผมก็จอหนึ่งก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมอีกจอหนึ่งก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งสามารถใช้งานที่อื่นก็ได้เพราะว่ามันเป็นออนไลน์อยู่แล้วครับผมก็ เพียงแค่นี้นะครับผมก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะดูก่อนนะเราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้แล้วนะครับปกติแต่ว่าในกรณีที่ลูกหลานของท่านนะครับลูกค้า ไม่อยากให้จ้องมือถือนานๆหรือว่าเราจำเป็นต้อง ทำงานไปด้วยประกอบกับการประชุมออนไลน์ด้วยการที่เราจะต้องมาถือมือถือหรือว่า ดูมือถือแบบจอเล็กๆตลอดเวลาอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่ก็สามารถแก้ปัญหานี้ด้วยการต่อเจ้าจอนี้ขึ้นทีวีลูกค้าเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับผมและนี่คือมือถือของเรานะครับลูกค้าที่เราได้ทำการเชื่อมต่อนะครับการประชุมออนไลน์เรียบร้อยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราจะเชื่อมก่อน จากออนไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าออนไลน์แบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเชื่อมสายก็ได้เหมือนกันส่วนอันนี้ทีวีที่เราเตรียมไว้ครับลูกค้าก็ทีวีจะใช้ได้ทุกรุ่นเลยลูกค้าไม่จำเป็นต้องเป็นสมาร์ททีวีนะครับขอเพียงอย่างเดียวครับลูกค้ามีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เราเสียบนะครับผมก็ทีวีปัจจุบันก็น่าจะมีหมดแล้วนะครับสำหรับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมก็เริ่มเลยเสียบอุปกรณ์ให้เสร็จนะครับผม จากนั้นเราก็ มาเชื่อมต่อกับมือถือเลยครับผม ขั้นตอนนี้นะครับ ลูกค้าร้านจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้จะไม่ได้มาสอนการตั้งค่าเกี่ยวกับการเชื่อมต่อนะลูกค้าสามารถเข้าไปดูใน เว็บไซต์สินค้าได้โดยตรง เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ลูกค้า แน่นอนว่าทีวีของเราก็ แสดงผลแบบเดียวกับหน้าจอของมือถือเราแล้วใช่ไหมครับผม อย่างที่ร้านบอกว่าเป็นอุปกรณ์ต่อมือถือเข้าทีวี คราวนี้กลับมาที่แอปพลิเคชัน Zoom ของเรานะครับ ลูกค้าก็เปิดขึ้นมานะฮะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับผม ก็ในมือถือก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมปกติ แน่นอนว่าเมื่อเราต่อขึ้นทีวีนะครับผมสัดส่วนนะครับผมก็จะใหญ่ขึ้นนะใช้งานสะดวกมากขึ้นอันนี้สายไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นอีกกล้องหนึ่งมันบางกล้องอีกกล้องหนึ่งนะฮะ ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ลูกค้าแล้วก็ ภาพอะครับผมจะตรงกับในมือถือเลย ในกรณีที่มีการแหลกหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ส่วนใหญ่นะครับผมมันไม่ได้เกี่ยวกับสายไปยังทีวีนะลูกค้ามันเกี่ยวกับระบบของ Zoom เขาเองนะผมก็ลองปรับส่วนนู้นดูเพราะว่าจากการดูตรงนี้ครับลูกค้าสามารถใช้งานได้หมดเลยโดยที่ไม่มีปัญหาการกระตุกเราจะสลับ เป็นคนเดียวก็ได้อ่าคนเดียวเราเราคนเดียวใช่ไหมครับเราสลับเป็นกลุ่มนะครับผมอ่าสำหรับเพื่อนๆสมมติในกรณีที่เรามีเพื่อนเยอะใช่ไหมครับสมมติว่าประชุมกันสักหกคนใช่ไหมครับหน้าจอนี้ก็จะถูกแบ่งเป็นฝั่งละสามก็ทั้งหมดหกช่องถ้าดูในมือถือแน่นอนมันจะเล็กแน่นอนแต่ว่าเราถ้าเกิดเรามีทีวีสัก สามถึงสี่สิบ นิ้วใช่ไหมครับก็แทบจะไม่มีผลเท่าไหร่เพราะว่าอัตราส่วนของจอทีวีมันจะใหญ่กว่านั่นเองนะครับผมอ่าแบบนี้เห็นไหมฮะก็แน่นอนว่าสามารถใช้กล้องได้นะครับผมกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ ใช้ไมโครโฟนได้ปกติลูกค้าแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับแค่อยากให้ลูกค้าเห็นว่ามันรองรับแล้วก็ใช้งานได้สบายๆไม่ยุ่งยากนั่นเองครับผมส่วนวิธีการใช้งานนะลูกค้าต้องเข้าไปในเว็บไซต์นะครับคลิกนะครับผมที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับลูกค้ามันจะมีลิงก์พาไปยัง รายละเอียดตัวของตัวสินค้าทั้งหมดเลยลูกค้าก็ฝากไว้ด้วยสำหรับอุปกรณ์ต่อมือถือเข้าทีวีนะครับผมสามารถใช้งานร่วมกับ การเรียนออนไลน์หรือว่าการประชุมออนไลน์ได้ทุกแอปนะครับลูกค้าเพราะว่าตัวนี้ใช้งานผ่านกล้องแล้วก็ไมโครโฟนได้นั่นเองนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ